ช่องหนุ่มบ้านนา channel ค่ะ อีคิวเฮ็ดหยัง
ดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับกินข้าว
กินข้าว กินข้าวยามแลงค่ะ ต้มไก่กับแกงไก่
แกงไข่ใส่ฟักทอง
พี่เจ
อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บ
พี่
ยังบ่ถูกลิ้นอยู่แซ่บแล้ว <laughs> อีคิวมาไสคือบ่เห็นอยู่เรือน
ไปนะ
มาแต่เที่ยวทามบ่
ทางไข่มดแดงพี่น้องเลย
ยายตุ่นมาแต่แหย่ไข่มดแดงเนาะค่ะ
ไปใส่บาตร
เอาไข่มดแดงมาให้ยายวินบ่ มาแต่แหย่มดแดง กินข้าวพร้อมแม้กินแต่กาบแถเป็นสร้างเด้ อื้อหือกินคำใหญ่บัดนี้ อร่อยมากๆ ไข่มดแดงค่ะ
อยากให้มันมีแม่สะดอกมันจังบ่กัดคะแนนสิส่งไปไกลที่แรกกูว่าละมาก้อยกินแต่ตอนแลงสะดอก
งามขนาด เอาก็ก้อยก็ก้อยนะแหม
เอาเด้อไปส่งมาให้เพิ่นซะเลย
แล้วข้อยก็มีอยู่
หาเพิ่นได้มากินแลง
มื้ออื่นเขาไปตัดไม้ซะดอก
แม่ย่านเขาไปตัดไม้นี่เลย ไปมื้ออื่น
พี่
ไปมื้ออื่นนะไปตัดไว้
ไปคือว่ามันคือ
เอ้าเขาบอกว่าเขาเปิดวันที่ 1ก็โทรถามแล้ว กะซั้นถ้าเขาเปิดพู้นบ่จั่งไปบ่
โอ้ยกูแฮ่งคิดฮอดของ เทิงย้านไฟไหม้
ไอ้ตะโลว่าย้านไฟไหม้หั้นล่ะ
ย้านไฟไหม้ป่านั่นน่ะ ยืมเงินซื่อๆได้เงิน20,000บ่แม่นน้อยๆเด้อ
แซ่บขนาด เอาข้าวใส่พร้อม เอาข้าวใส่พร้อม อย่าท่าให้บอกข้าวหั้นตักใส่พร้อม
พี่
กินยามนี้ยามข้าวแลงสิกินอีกอยู่บ่บัดนี้
บ่เหลือ
บ่เหลือ รถมาแล้วเธอ บ่ไปถามป้าแตเหรอ ได้สูบบ่น้อ
พี่
งามบ่หนู
งาม ของข้อยก็งามคือกัน
พี่เข้าพี่พี่เข้าพี่
โอ้
ไปก็11 นาฬิกากว่านะก็อย่าให้บ่อีคิวกินแล้วจะไม่ไป
กิน
จนเขามาส่งอาหารเด็กน้อยนักเรียนเลย
โอ๊ย ซุเจ้าออกไปคราวเดียวข้อยก็ไปคือกันน่ะ
ที่อันนี้มาส่งกับข้าวเด็กน้อยนักเรียน
อืม
อืม
ดีเด็กน้อยนักเรียนกินข้าว
อืม
เหรอ
อืม
ที่จะไป
พี่มูพี่
หมูอยู่ไส ตับไก่ ป้ามึงซะสิถามหาตับไก่ล่ะ
อืม
เครื่องในไปไสเบิด เครื่องในอีคิวกินเบิดแล้วแม่นบ่
หอย
ป้ามันกินหอยฮะ
อืม มื้อนี้น้องหญิงก็ไปทานส่งของให้ป้าอ้อยเนาะค่ะ น้องหญิงลืมถ่ายคลิป <laughs> ฟ้าวอย่ามันสวย เตรียมของแล้วออกไปแล้วลืมค่ะ
แต่
<laughs> พี่เขา
ตักใส่หลายๆข้าวค่ะ กินทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวแท้วะ
ไม่มีข้าวเจ้า มีตรงนี้
พี่เข้ายิงดิ
กินโลด
เขา
ซึ่งมาจ่องคอคืออะไร กูก็สิก้อยอัน ผักมันแหละกับเอาอันนี้ใส่จังหน่อย กินแรง กล่องมาแม่พ่อ
โอ้ แล้วพากันกินข้าวยามแลงเบิดบาด
<laughs>
ข้าวอันนั้นอ่อนอยู่ได้หญิง อันนี้แม่ทำมาข้าวเฮา
พี่เข้ายิงพี่เขา
อ่อนดีอยู่แม่นบ่ พอซื้ออยู่ซั้นสอบละพันค่ะ แม่นบ่
อืมพอซื้อ
คุยเอฟ
เขารับประกันหั้นนะ เขาว่าถ้าบ่อ่อนเอามาเปลี่ยน เบิ่งยายกับตากับน้องอิคิวกินข้าวค่ะ
พี่เข้ายิง
กินข้าวตอนบ่าย 3แม่นบ่ อีคิวกินข้าวเทื่อที่เท่าใดแล้วมื้อนี้
ผู้ชาย
ฮะ ย่ำพร้อมแม่กินข้าวค่ะ บ่แม่นอืดลืดอืดลืด
คือที่สอง
เลี้ยงให้ละเอียดเลี้ยงให้ละเอียด
ป่า
พี่
เอาอีก
อืม
พี่
ป้ากินหลายเถอะวะ เบิ้นเว้ย บ่เบิดเด้อบัดทีนี้
รู้จักเอาต้มไก่นี่มัน
เอากินเบิดโลด บ่ต้องจ่งดอก มันกินบ่เบิด
เอ้า เอ้า
อื้อหือ แซ่บขนาด
พี่ไปแล้ว เนี่ยพี่ พี่มูวี่
ยำให้แหลกๆเด้อ
กินผัก กิน
โอ้ย อีกบ่กี่มื้ออีคิวก็14ปีแล้วนี่แม่นเหรอ ครบ14ปีแล้วแหละนี่แม่นเหรอ
เออ
อีคิวเกิดวันที่เท่าไหร่ วันที่3มีนาเหรอ
เออ
เจ้าก็ได้เป่าเค้กแล้วแม่นเหรอ นั่นน่ะ เป่าบ่เค้ก
เออ
หืม
รอ
รอ เออ รออีกบ่กี่วัน อีก 30 มื้อ
โอ้กูบ่ได้กินน้ำเนาะกุ้งนี่เนาะ
กินตัวมันถือวันหยัง
วันที่3นึงเนาะ
วันที่3มันถือวันหยัง
วันอาทิตย์
มันถือวันศุกร์ พอดีซุเจ้ามา
กุ้ง3 โลหอย3 โล
โอ้ดอก
เราไม่กินกุ้งกับหอยซะงวดนี้
เจ๊ขวัญจัดเต็มเหรอ
จัดเต็ม
<laughs>
เอาหอยให้ลูกให้มันพอ
เอากินกิน
จังบ่ได้แคะให้มัน
นะ
ไม่ใช่ เมื่อเรากูซื้อมา
พี่ใกล้พี่
40 บาทกูได้กินหน่วยมันกักวันนั้นเที่ยวกู
<laughs> แซ่บบ่ แซ่บ
เป็นง่ายไหม
พี่เข้า
ค่ะ คลิปนี้น้องหญิงก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า